สวัสดีเคลิ้มพาเที่ยว วันนี้มารีวิว กระเป๋าครับ กระเป๋าเดินป่าจาก ลาซาด้า แกะเลยนะครับ ราคา เก้าสิบแปด บาท โอเคอยู่ โอเคอยู่ อืม เป็นกระเป๋าคาด คาดเอว แล้วก็ ตรงนี้เอาไว้ใส่ขวดน้ำ โอ้โห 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 ตรงนี้เอาไว้ใส่ขวดน้ำ เป็นกระเป๋าคาดเอวหรือสาย ซิป มีหนึ่ง หนึ่งช่อง ตรงนี้ เอาไว้ใส่กระเป๋าตังค์ได้ ช่องใหญ่ เอาไว้ใส่มือถือได้ แล้วก็ ซิปด้านใน ซิปด้านในนี้เอาไว้ซ่อนตังเมียได้ <laughs> ผ้าหนาอยู่นะ แล้วก็มีตัวกิฟต์มีอะไรให้ นี่ชอบที่ซื้อมาเพราะว่าไอ้ตัวนี้เลยครับ เอาไว้ ใส่น้ำเวลาเดินป่า ขวดน้ำ นี่ขวดน้ำเนาะหก หกร้อยมิลลิลิตร <coughs> ตัวนี้มีตัวล็อกด้วย นี่ ตัวล็อกด้วย อืม ผ้าข้างๆหนาเลยครับ หนาดี แล้วก็มี กระเป๋าช่องเล็กๆ เอาไว้ใส่พวกไฟฉายได้สองช่อง โอเคอยู่นะ สั่งมาจาก ลาซาด้า เก้าสิบแปด บาท พอดีมีโค้ดส่งฟรี ใช้ได้เลยนะ โอเคอยู่ โอเค นี่ครับ โอ้สิบเอ็ด สิบเอ็ด จัดหนัก ว้าว มีหลายสีเหมือนกันนะ แต่ว่าชอบสีเขียว แต่ชอบกระเป๋าลับเนี่ย ไว้ซ่อนตังเมีย <laughs> โอเค ไป กระเป๋าเดินป่า วัยรุ่น ลาซาด้า เคยู คาดเอว ฟุบ ฟุบ นี่ ไว้ใส่ขวดน้ำ เราจะมาลองใส่แก้วเยติกันนะ ใส่ได้ปะ ไม่ได้ ต้องเป็นขวดน้ำขวดเล็ก ใช้ได้ไว้พกพา อ๋อแล้วตัวนี้ถอดได้ ตัวนี้มีตัวกิฟต์ด้วย โอเค ไป ฝากด้วยครับกระเป๋าเดินป่าจาก ลาซาด้า โอเค บาย บายบาย